จากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับน้องเจี๊ยบน้ำเพชรพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องลูกหลงพ่อ ชมการแสดงกันต่อครับ ขอบคุณพี่ชายและพี่สาวที่ใจดีนะพี่โดและพี่เล็ก เจ้าภาพงานวันที่ 18 ธันวาคมวัดโพตรุงานครบรอบวันคล้ายวันเสียชีวิตคุณพ่อเปียกหรือคุณพ่อเสริมคุณโต 18 ธันวาพบกันแน่นอนฮะวัดโพตรุลพบุรี
คนเริ่มจะมีความรัก หัวใจก็หนัก แสนหน่วงทั้งห่วงเห็นแสนห่วงเก็บไว้ในสวง สุขสัน ดวงใจห่วงหา ดวงตาอยากเห็นเขาอยู่ ไม่เว้น ทุกวัน ฉันเองนาตยา เป็นราชธิดาของเสด็จพ่อสิงหราชพร้อมทั้งเสด็จแม่มารินีทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่จะรักและตามใจแต่นาตยาไม่เคยมีความสุขเลยนั่นก็คือเรื่องของความรักหลงรักเสด็จพี่เวชชัยยันแต่ไม่กล้าทำอะไร ขอกราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ก็เพราะว่าเสด็จพี่เวชยันเป็นพี่เป็นน้องกับนาตยา ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ อ๋อขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่แดงนะคะ ที่เมตตาน้องสาวนะคะมาตบรางวัลให้น้องขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะแต่ว่าวันนี้นาตยารุ่งรู้ความจริงมาว่าเสด็จพี่เวชยันต์นั้น กับนาตยาไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกันเพราะฉะนั้นความรักของฉันก็จะไม่เป็นหมันอีกต่อไป ขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ไปบอกความรักกับเสด็จพี่เวชยันต์ดีกว่า
นาตยาพระธิดาของ สิงหราช มีความรักแอบซ่อนไว้ใน ใจ รีบไปตำหนักของผู้เป็นพี่ชายฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ น้องขวดครับพระเอกหน้ามนต์ณัฐพลพรทวี มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ลูกหลวงพ่อชมการแสดงกันต่อนะฮะ วันที่ 12 นะวันที่ 12 อยู่กันที่วัด โคสิตารามวัดหลวงพ่อกลวยนะฮะบางขุน สันบุรี
ที่ตำหนักชั้นใน ขององค์ชายสูงชัน พระคือทายาทนามเวชยัน ผู้กากัน ใจกล้า พระปิตุเลศนามสิงหราชเป็นผู้ประสาทความสุข พี่เลี้ยงชื่อลื่นรักเราเหมือนลูกไม่ปล่อยให้ทุกข์ สิ้นทา แต่มีอีกคน ที่น่าลำคาญชอบมากล่าวขาน ลองของ ทุกวันต้องเห็น มาถึงในห้องคิดแล้วขัดข้อง จริงข้า คิดจนยุ่งเหยิง ให้นึกขยาดเบื่อแต่แม่นาตยา ทุกวันนี้ฉันเอง คิดขึ้นมานะมันก็กด กลุ้มใจไปไม่ได้ในเรื่องปัญหาที่มันคาใจฉันเวชยันอยู่แต่ยังดีนะที่ยังมีพี่ลื่นนะคอยให้กำลังใจคอยพูดคุยกับฉันเปรียบเสมือนว่าคนที่รักฉันคอย สอนฉันตักเตือนฉันเวลาฉันทำผิดอยู่ตลอดเวลาเอาเถอะพี่ลื่นเราสองคนนั้นมันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลไม่ต้องถือยศถือศักดิ์ขึ้นมานั่งข้างฉันนี่ได้เลย
ไม่เหมาะหรอกฝ่าบาทกับที่ไอ้ลื่นมันอยู่ตรงนี้
งั้นก็ตามใจ
พะยะค่ะ
พี่ลื่น
ฮะ
ฉันมีเรื่องอยากจะถามอะไรพี่ลื่นหน่อยมันเป็นปัญหาที่มันอยู่ในใจฉันเป็นเวลานานแล้วฉันไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องนี้กับใครเห็นจะมีก็แต่พี่ลื่นเท่านั้นที่คอยที่ ให้คำปรึกษาฉันได้
พะยะค่ะ
ด้วยข้อแรกฉันอยากจะรู้ทำไมกันเล่าเสด็จแม่มารีนียามที่เห็นหน้าฉันจะต้องหลั่งน้ำตาทุกครั้งฉันอยากจะรู้จังเลยพี่ลื่น
อยากถามเรื่องเสด็จแม่มาดีๆของฝ่าบาท
ใช่ ขอบคุณพี่สาวนะฮะ
ยังไม่หมดอีกเลยไอติมนะ
อย่างน้อย ก็ได้ไอติมสักหนึ่งแท่ง
ขอบคุณนะครับยังไงก็อุดหนุนกันนะครับเงินจะได้สะพัดจังหวัดของเรา
ฮะ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับชาวยางโทนนะฮะขอบคุณแม่คุณนะครับครับผมขอบคุณคุณแม่สำราญชาวยางโทนนะขอบคุณ
น่าเห็นอกเห็นใจแม่ค้าแกไม่สบาย ถ้าสบายแกคงไม่มาขาย ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพระเอกนฤพลคนเดียว
ขอบคุณนะครับคุณพี่ลิต้ากับคุณพี่ตังด้วยนะฮะ
ครับครับขอบคุณนะครับนี่มันต้องพี่คนนี้เสียมันต้อง
ขอบคุณพี่ป้องด้วยนะฮะ แม่ใหญ่ชาวยางโทนแม่คุณ
โอ้ยใจเย็นอย่างน้ำใช่ไหมนะให้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระยามเทวาธิราชปกป้องรักษาขอให้คุณ
คุณแม่สำราญ
สุขี ทีกายุโกภวะพิวาทนสีลิสนิจวยวุฒาปจายโนจัตตโลธรรมวัตตันตัวอายุวันโนสุขวยพระรวย
เฮ้ยเขาไม่แต่ยุโนสุขังพลังมึงเอามาจากไหนเนี่ย
คิ้วหงตามังกร มีคิ้วเป็นหลังคามีตาเป็นบ้าน
ครับ
ไม่ต้องรวยปีหน้ารวยมันปีนี้นะแม่
ฮะ
ยั
ยังอะไร
งไม่มาอีกสัก100 หนึ่ง โอ้ยขอบคุณครับใครอยากขอนะจะไปถวายพระตอนเช้าขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ย แกจะบ้าไม่เก็บไอติมไปถวายพระตอนเช้าก็ละลายหมดสิ
นอนเป็นพระปางวันพุธใช่ไหม
พี่ลื่น
ขอบคุณ และของฝากของฝันด้วยขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจมาให้
ครับ ครับผมขอบคุณ
เครื่องดื่มกระทิงแดงดีครับมาให้ลิเกเหอะมันต้องขับรถขับลา
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เอามาเยอะๆมันก็ต้องเหลือ
อือฮึ
นะครับจะให้ดีกระทิงแดงขับรถขับลาดีครับผมได้กับตัวเล่นไกลๆผมจะกินกระทิงแดงเลยผมจะเกียมผมไม่ขวดหนึ่งเลย
อ่าฮะ
แช่ให้เย็นใช่ไหมพอเรารู้ตัวว่าง่วงนะครับเปิดฝากระทิงแดงเลยแล้วเททิ้งเอาขวดมาเคาะหัว ขับรถได้อีกพักหนึ่ง
นี่แกจะบ้าหรือไงทำไมแกไม่กินเข้าไปล่ะ
กินทำไมละหลายขวดเดี๋ยวก็ไม่ต้องนอนกันแช่
พี่เลื่อนที่ฉันถามไปอ่ะตอบได้หรือเปล่า
ถามถึงเรื่องเสด็จแม่มานีของฝ่าบาทระนาช่วยคอหน่อย ฟังนิทานสักเรื่องดีไหมพะยะค่ะถ้าถามเรื่องนี้
นิทานนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องแม่ฉัน
ชื่อเรื่องไม่รู้ดีกว่า
ตกลง ทำไมชื่อเรื่องอย่างนั้นอ่ะ
ชื่อเรื่องของนิทานนะพะยะค่ะ
ไหนลองเล่ามาสิเรื่องราวเป็นยังไง
มีแม่งูเหลือมอยู่ตัว มันกำลังฟักไข่ของมัน แต่แม่งูเหลือมตัวนี้หาได้รู้เลยว่าในไข่ของมันน่ะมีไข่ไก่ปะปนมาด้วย มันก็เลี้ยงพวกมันไม่รู้ เวลาการผ่านไป ไข่ของแม่งูเหลือมก็ออกมาเป็นลูกงูเหลือม ไข่ไก่ก็ออกมาเป็นลูกไก่ ทั้งลูกงูเหลือมทั้งลูกไก่โตก็ต้องออกเผชิญโลกไปหากิน ขอเดชะฝ่าบาทไอ้ลูกไก่ตัวนั้นออกไปในกลางป่าใหญ่ไปเจอหมาป่าความที่โชคร้าย ไอ้หมาป่าเห็นลูกไก่ มันก็จะกินลูกไก่เพราะเป็นอาหารมัน ไอ้ลูกไก่บอกว่าอย่ากินข้าเลยข้าตัวยังน้อยอยู่ไอ้หมาป่าบอกไม่ได้ เอ็งเป็นอาหารของข้า ข้าต้องกินเอง ลูกไก่เห็นเหตุการณ์จวนตัวรู้ตัวว่าต้องตายแน่ เดชะบุญไอ้ลูกไก่ตัวนั้นมันนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยแม่ของกูก็เป็นงูเหลือม ไอ้ลูกไก่ตัวนั้นเลยตัดสินใจลัดหมาป่าซะตาย เรื่องไม่รู้ดีกว่า ไม่น่าเล่าเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องแม่ฉันเนี่ย
ขอเดชะถามเรื่องเสด็จแม่มาลินีของฝ่าบาทไอ้ลื่นไม่กล้าล่วงล้ำก้ำเกินหรอกพระพุทธเจ้าข้า
สรุปว่าไม่รู้
ไม่รู้
กูไม่น่าเสียเวลาฟังมึงต้องนานเลยเนี่ย
ครับ
ข้อที่สอง ฉันอยากจะถามอะไรพี่ลื่นหน่อย
พะยะค่ะ
เกี่ยวกับตัวฉันเองเวชยันต์ฉันเวชยันต์เนี่ย ไปสองตัวมารับรางวัล
โอ้โห คืนนี้ร้านอาหารไม่เหงากันเลยล่ะพวกเราอะ
โอ้โถ
อีร้านเก่าอย่าไปนะคอยจะเร่งอะที่ไอ้ขวด
ขอบคุณ จริงปะเนี่ยขอบคุณคุณพี่สุรัตน์ด้วยนะฮะ
กูไปขโมย กระเป๋าตังค์มันมาด้วยไงงวดที่แล้วอะ แล้วข้างหลังใครจะเรียนแบบก็ได้นะ
ขอบคุณพี่ลิต้าด้วยนะครับผม
จะไปซื้อเอาผาดสักคันพยายามเก็บเงินจังเลย
เก็บได้เท่าไหร่แล้วล่ะ
200
เก็บจะบ้าแล้วไงเอาผ่านครั้งละ6-7 ล้านเก็บได้200 ชาติแต่ไม่ได้ซื้อเนี่ย
นะ ฝ่าบาทจะถามอะไรไอ้เลื่อนอีกเนี้ย
ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับฉันเวชยันต์
พะยะค่ะ
ทำไมก็เล่าเวลาที่ฉันเวชยันต์เนี่ยเวลาฉันอารมณ์ดีใครปรารถนาอยากจะได้สิ่งใดฉันให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่กระทั่งชีวิตฉันเองหากแม้ว่าเขาอยากได้ฉันก็พร้อมที่จะให้แต่ทำไมกันเวลาที่ฉันโมโหหรือว่าใครขัดใจฉันฉันอยากจะฆ่าคนอยากจะฆ่าทุกคนที่มันอยู่ใกล้ฉันกูจะฆ่ามึงมึงเป็นใครอ่ะกูจะฆ่ามึง
ฝ่าบาท ไอ้ลื่น
ใคร
ไอ้ลื่นเองไอ้ลื่น
ฮะ เรื่องเหรอ
เบา เบาเดี๋ยวโดนฟัน ตะโกนทำไมเนี่ยไอ้ลื่นเองฝ่าบาท
พี่ลื่นเหรอเนี่ย
พะยะค่ะ
โถพี่ฉันขอโทษ
หายใจความหมดเด็ก7 เดือนอย่างนี้นะแม่เนาะ
ฮะว่าไงนะอะไร7 เดือน
อ๋อยังไม่ได้รับเงินเดือนนะที่เนี่ยพวกเราเนี่ย
ใครไม่รับเงินเดือน
ไอ้ลื่นยังไม่ได้รับเงินเดือน7 เดือนที่ไหนไอ้ลื่นไม่เคยพูด
มึงโกหกแล้ว
ฮะ
มาเล่นลิเกเนี่ยมึงเบิกวันต่อวันเลยเพอเผลอมึงเบิกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยมึงจะมารอ7 เดือนกูไม่เชื่อ
ต้องเบิกเนี่ย
ทำไม
ต้องไปจ่ายค่าไฟเขาเขาจะยกหม้อไปแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย
เอาละ ตอบได้ไหม
ฮะ
ว่าทำไมฉันถึงอารมณ์เป็นอย่างนี้
อ๋อคงไม่มีอะไรแล้วพะยะค่ะเราเป็นหนุ่มไปแน่นก็คงจะอย่างนี้นี่แน่
อารมณ์แปรปรวนได้
แปรปรวนได้
ข้อที่3ข้อสุดท้ายที่ฉันอยากจะรู้
พะยะค่ะ
ฉันกับนาตยาเนี่ยเป็นพี่น้องท้องเดียวกันหรือเปล่า
คนละท้องพะยะค่ะ
เฮ้ยคนละท้องก็ไม่ใช่พี่น้องกันนะสิ
พี่น้องกัน
มันคนละท้องจะพี่น้องกันยังไง
อ้าวพี่น้องกันแต่คนละท้องฝ่าบาทออกก่อนก็ท้องก่อนหน้าตยาท้องที่หลังก็ออกที่หลังที่พะยะค่ะคนละท้องกันเนี่ย
อ๋อ ถ้าท้องเดียวกัน
ก็แฝดเนี่ย
เออใช่
โง่นะเราเนี่ยถึงได้ขับแต่รถ7 ประตูอะมึงอะโง่จังเลยไม่มีวาสนาได้ขับวีออสนึงกูละควาย
มันน่าภูมิใจตรงไหน
พะยะค่ะ
เอาละพี่ลื่น
ครับ
พี่ลื่นทำให้ฉันได้มีรอยยิ้มได้หลังจากฉันไม่มีรอยยิ้มมานานวันนี้ฉันไม่ต้องการที่จะซ้อมเพลงดาบเพลงทวนฉันต้องการที่จะพักผ่อนแต่พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าทุกวันนาตยาต้องเข้ามาหาฉันมาสร้างความกวนใจให้กับฉันภายในตำหนักพี่ลื่นไปเฝ้าหน้าตำหนักเลยใครจะเข้าจะออกหรือว่าตยามาบอกฉันก่อน
พระอาญาเป็นสำคัญพี่ค่ะ กลายเป็นบ่อยเฝ้าหน้าห้องไปแล้วไอ้เลือด
พี่ลื่น พี่ลื่นจ๋า
ถวายบังคมพระยาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลื่นพี่ลื่นโอ้อยู่พอดีเลย
พระยาค่ะ
พี่ลื่นจ๋า
หา
วันนี้เหมือนเดิมเสด็จพี่อยู่หรือเปล่า
เหมือนเดิม อยู่ที่พระยาค่ะ
แล้วฉันนาตยาเข้าไปได้ไหม
ขอเดชะ
ฮะ
มาทุกวันเนี่ยเอาตรงๆเลยชอบองค์เวชยันว่างั้นเถอะ
ชอบมาก
แต่เขาก็ยังไม่รับรักเราว่างั้นเถอะ
แล้วเมื่อไหร่จะรักก็ไม่รู้ว่าพี่ลื่น
ไอ้หมอกลื่นรู้ใจพี่ค่ะจะทำให้องค์เวชยันรักได้ยังไง
จริงๆเหรอพี่ลื่น
ใช
พี่ลื่นช่วยฉันหน่อยฉันรักมาก
่ คือว่าองค์เวชยันเนี่ยเหยื่อมาอีกแล้ว
ตายแล้ว
ขอบคุณพี่สาวนะ
ว่ากลับไปบ้านทะเลาะกับผัวแม่คนเนี้ย
ขอกราบขอบคุณนะคะพี่สาว ให้น้องกินไอติมเย็นๆจ้ะ
คุณพี่เขาเป็นคนมีน้ำใจเขาก็อยาก
ไม่ใช่ใจดีธรรมดานะเนี่ย
อ่ะฮะ
ดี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 
เฮ้ย
อ่ะรออะไรไม่อ่านประวัติกันละ องค์เวชยันชอบเพลงแขกหนังแขก
จริงหรือเปล่า
ต้องตามเพราะไทยเขาอาจจะมามององค์หญิงดูมั่ง
แล้วฉันจะทำยังไงอะ
เต้นแขกได้หรือเปล่า
เต้นแขกเหรอถ้าอย่างนั้นฉันเต้นได้เลย
ร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้
ไอ้ลื่นร้องให้เต้นแขกเดี๋ยวองค์เวชยันชอบ
ถ้าอย่างนั้นพี่ลื่นร้องเลยฉันเต้นเอง
เฮ โชซิตี
ชอบแขกใช่ไหม
ฮัม
วะ
ฮี โชเลงเก โชเลงเก ซัมมากัน ฮีนาฮีนาโชเลงเก ด้วยความรักที่รูซี่มีกับเซเย่ เธอพยายามเที่ยวไปเที่ยวมาตามใจเซเย่เพราะลูซี่น่ะรักเซเย่ เซเย่
แต่แย่
ลูซี่รู้ว่าเซเย่ชอบเพลงแขกเธอก็เต้นยั่วเซเย่แต่เดชบุญวันนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักลูซี่ไม่ได้กินข้าวมาแต่บ้านระหว่างที่เธอเต้นเธอจึงไปล้มล้มไปที่ตักของเซเย่ เซเย่ไม่ชอบดึงออกเฮ โชซิตี้ ฮัมน โชเลงเก เธอเต้นแบบไม่คิดชีวิตเพื่อที่จะเอาใจเซเย่แต่ระหว่างที่เธอเต้นลูซี่ไม่ได้กินข้าวมาเธอจึงล้มไปที่ตักของเซเย่ เซเย่ไม่ชอบดึงออกเฮ โชซิตี้ ฮัมน
เมื่อไหร่จะชอบเนี่ย
โชเลงเก
เมื่อไหร่จะชอ
โยเลงเก ซัมมากันเธอเต้นแบบไม่คิดชีวิตท่านผู้ชมที่เคารพรักแต่เดชะบุญวันนี้ลุงซีมเลยกินข้าวมาจากบ้าน เธอจึงล้มมาที่ตักของเสียแยะ เสียแยะดึงออก ไปลม ดึงออกไปลมไปลมดึงออกไปลม
เฮ้ยพอเถอะ
ทำไม
กูขาแข็งมาเลยไอ้เวน ร้องหาอะไรอย่างเงี้ย
ตะคริวกินเหรอ แหมมันกินเดี๋ยวมันอิ่มเดี๋ยวมันก็ไป
พี่
ทำไมอะไรของเธอเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเขาให้หม่อมฉันเต้นน่ะ
กูร้องไปกางเกงกูยังตึงไปเลยใช่ไหม ไม่ชอบโจ๊กมันที่หอจะให้กระบังลมขึ้น
ชอบหรือยังพี่เลิศ ไม่ได้เรื่องเลยแผนพี่เลิศนี่เสด็จพี่เพคะ
นัตยามาได้ยังไงเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
หม่อมฉันก็อยากจะมาคุยกับเสด็จพี่หน่อย
จะมาคุยกับพี่มีธุระอะไร
ว่าตอนนี้
ไหนลองพูดมาสิมีธุระอะไร
หม่อมฉันเนี่ย โตหรือยัง
ถ้าหากแม้ว่าถามพี่ว่าโตหรือยัง เจ้ากับพี่เนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกันและอีกอย่างหนึ่งพี่ก็ไม่ได้เลี้ยงเจ้ามาเพราะฉะนั้นเราก็อยากรู้ถามคนเลี้ยงดีกว่าพี่เลิศ
โอ้ยถามแบบไร้การศึกษาว่าโตหรือยังมึงถามว่าพวกกูยาวกันหรือยังดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โตแล้วพะยะค่ะ
โตแล้วเสด็จพี่ไหมคะอีกคำถามหนึ่งไหมคะ
อีกคำถามหนึ่ง
ให้แน่ใจหม่อมฉัน ใหญ่ยัง
เลื่อน
ยังกำมังข้าวหมาเนี่ยพวกมึงอะ ใหญ่แล้วพะยะค่ะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้น
กระหม่อมเลี้ยงตั้งอ้อนตั้งออกทำไมจะไม่รู้ละตอนเล็กๆนะองค์หญิงเนี่ยชอบอาบน้ำในกระมังกระหม่อมก็ถูสบู่ให้แล้ว
อะไรเลิศ
อ้าวก็เด็กก็ต้องถูสบู่
อ่ะ
ทีนี้องค์หญิงเนี่ยมันซนนะพอถูสบู่มันหลุดมือไปโดนขอบกระมังผมเชื่อว่ายังโนอยู่เลยนะ
อะไร
อะไรสิ
เสด็จพี่ไหมคะ
ว่ายังไง
ในเมื่อตัวของหม่อมฉันเนี่ยทั้งโตทั้งใหญ่แล้วหม่อมฉันก็มีความรักไหมคะ
มีความรัก
รักคนแถวนี้แหละ
มันไม่แปลกหรอกน้องคนเราโตแล้วมันก็ย่อมมีความรักรักคนแถวนี้ด้วยเจ้าบอกพี่ได้ไหมว่าคนที่เจ้ารักน่ะเขาเป็นใครอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเจ้า
เขาก็คนมีอายุสิไหมคะ
เป็นคนมีอายุ แกทำอะไรอ่ะ
เครื่องปั่นน้ำมันจะหมด
อย่าไปฟังมันมากไอ้นี่มันสติไม่ค่อยดี
คนดีจะมาอยู่กันนะนี่
เอ้ามึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย
หมายเรียกไม่สุภาพเลยเรียกแบบหมอที่คนไข้คนบ้าอย่าเรียก
แต่พี่
อะไรสิ
นาตยา
เขาอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้ใครจะบอกว่าที่คนที่เจ้าชอบอ่ะ
อยากรู้แล้วเหรอเพคะ
พี่อยากรู้
หม่อมฉัน รักเสด็จพี่เวชยันต์อยากได้เสด็จพี่เวชยันต์ทำผัวเพคะ
นาตยา พี่บอกเจ้ากี่ครั้งแล้วเราทั้งสองคนรักกันแค่พี่น้องก็พอถ้าคิดเหลวไหลอย่างเงี้ยกลับไป
หม่อมฉันไม่กลับ
บอกให้กลับไปไง
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้
พี่เลื่อนดูเนี่ย
ทัน
สนองนโยบายไปเลย
อยากบอก
ปล่อยนะ
เธอน่ารักแค่ไหน
เฮ้เฮ้
จะรีบมากไปก็มันไม่ดี
หยุดนะ
ก็เลยเก่งฟองทำเป็นเอาของทำเป็นมาดูเธอเมา
บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แต่เธอมาขอมาเธอมาทาเราเอา
บอกให้หยุดไงไม่หยุดได้ใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหม
อยากบอกจังเลย ไม่ได้ผิด
ฝ่าบาท
ฮะ
องค์หญิงจะร้องคาราโอเกะ
เขาเอาไปไหนอะ
ไม่มีทาน
พี่เล่น
ไม่ใช่เซเยสนะ
พี่เล่นแกมานั่งทำอะไรตรงนี้วะ
แล้วลื่นจะนั่งตรงไหนล่ะ
อ้าวตรงโน้น
อ๋อตรงนู้นนะ
อ๋อ
กลับไปแล้วนะยา
หมอบฉันไม่กลับ น้องนอนไม่หลับ
กินยาสิ
หัวใจมันกระซับกระส่าย
จะหยุดไม่หยุดเนี่ยฮะ
น้องนอนไม่ได้ วุ่นวายมาหลายคืน
พี่บอกให้เจ้าหยุดไง
หลับตาฟังไปตกใจมีคนเอาปืนมายืน ปืนจ้องจะยิงตรงนั้น ปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ย จ้องปืนนั้นและแรงตรงนั้น จ้องปืนนั้นและแรงตรงเนี้ย
เฮ้ย
ว้ายฉันก็ตกใจตื่น
หยุดนะ บอกให้หยุดไม่หยุดแน่ใช่ไหมไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหม
โอ้ย แน่นอก ยกออก นมมึงไม่มีไปยันทีตีดอก ชอบงั้นเอาไปเล่นบ้านเลยไม่มาเรื่อยเลยควาย
พี่เล่นอ่ะ
ฮะ
แกเป็นอะไรอ่ะทำไมชอบมานั่งตรงเนี้ย
ฮะ อ้าวแล้วกูจะไปนั่งที่ไหนดีเนี่ยฮะ
ทุกทีเลย
เหรอ
นาตยา
ยังไงแล้วเป็นอะไรนะฮะ
เดี๋ยวได้ก็กูจะได้มึงอ่ะ
พี่ว่าเธอน่ะจะหมกมุ่นมากเกินไปนะ
ไม่
กลับไปได้แล้ว
ไม่กลับ พี่เล่น
ฮะเอาใจช่วยเอาใจช่วย
จะกลับไปไหมเนี่ย
อย่ามัวทำแอคโอเอวันนี้โอเคพี่ขา
จะมาโอเคอะไรเนี่ย
เต็มที่ นี่เหรอ
ไม่ไปเลย
ใจพี่ต้องชัวร์อย่ามัวอยู่ช้า ยังดีเสียกว่านั่งเหงา แม้เวลาน้องซาแต่พี่กลับไม่สู้ถอดหัว เหมือนงู แมวเฝ้า
มันไม่คิดจะกินโจ๊กกันบ้างไงวะ
อวดดีน่าดู มาหา ว่างูขวดเขียว
มันจริงไหม
เจี๊ยบอย่ามาเหี่ยว
ดูดิ
โอหัง
หาเรื่องตายอะมึงอะ อย่างนี้นะอย่างนี้ในขวดน่ะ
ทำไม ฮะ เหรอ
หน้าหนาวเหลือเท่านี้เนี่ยไม่รู้หายไปไหนหมด
โอ้โห มึงนี่มันหน้าแล้วนะ ไม่อยากลิ้นห้อย เชิญถอยให้ห่าง
ไม่รักเหรอ
อย่ามาดึงห่างงูเห่า นางเอกพี่ลึก มานึกพี่เลน มาชวนขวดเล่นหน้าโรง มาเอาก็เอาวะ
เฮ้ย
กูชักจะทนไม่ไหวเลยเนี่ย
หมายเดี๋ยวจะเป็นหนังเอกนะลิเกพี่เทพมา เก็บอาการหน่อยเถอะ
นางเอกพี่ลึก มานึกพี่เลนมาชวนขวดเล่นหน้าโรงหน้าโรงไม่เล่น คนเห็นกันลองแน่จริงหลังโรงไม่เล่า ตอนนี้ไม่เอาเธออย่าเข้ามาอ่อนตอนนี้พี่ไม่เอาเจี๊ยบอย่าเข้ามาอ่อนแต่ถ้าลิเกเลิกก่อนกูเอา กลับไป ไม่กลับได้ใช่ไหมไม่กลับเห็นดีกันไม่กลับได้ใช่ไหม จะกลับไหมไม่ จะติมึงมายืนทำไมเนี่ย แน่ ไม่ถอยยังไม่ถอยกู มึงจะมากูตีนะ เดี๋ยวกูตีนะ เฮ้ยเข้าไปแล้วนะ มึงจะยืนอีกไหม
ฟาบานแม้จะให้